กราบสบายดีและสวัสดีเนาะพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่คู่สู่คน เด้อพี่น้องเด้อบ่ว่าสิอยู่ในและก็ต่างประเทศเนาะพี่น้องเนาะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่เตียงทองบ้านนาอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มื้อนี้บ่เตียงก็มาอันน่ะอยู่ทางบ้านน้องบูพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่า มารอไม้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยโอ้ยมารอไม้ตั้งแต่เว้นเติบเนาะ อ่าตอนนี้ก็บ่มีไผเพราะว่าไม้มันเบิดแล้วสร้างเพิ่นก็เลยยุติ ก็เลยไปเฮ็ดเฮือนน้องไอเดียท่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อ่าไม้มันบ่แม่นว่ามันเบิดดอกมันมันมีอยู่แต่ว่ามันบ่งาม นะบ่เตียงก็เลยอ่าผู้ใหญ่เพิ่นให้บ่เตียงไปซื้อในห้างเลยบัดนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยมาให้ อ่าทางเฮือนน้องโบเนาะพ่อแม่พี่น้องบ่เตียงสั่งมาแล้ว อ่า ปรากฏว่านั่งรอเพิ่นเฮิงเฮิงพี่น้องเอ้ยเป็นชั่วโมงพุ่นแหละเนาะ โทรมาบอกว่ารถเสียว่าซั่นพี่น้องเอ้ย อ่าคาด รถอันคาดรถแตกว่าซั่นพี่น้องเอ้ยรถเข้าเกียร์บ่ได้ ก็เลยซ่อมอยู่เนาะเพิ่นบอกว่าบ่ทันแล้วมื้อนี้ว่าซั่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมื้ออื่นเด้อว่าซั่นเพิ่นสิมาส่งโอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะ เพิ่นก็เลยจักสิเฮ็ดแนวใดมื้ออื่นบ่เตียงสิพา ทางแม่เฒ่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ยหรือว่าทาง อ่าแม่สาวใบเพิ่นนั่นแหละไปไปกวดไปโรงหมอพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าไป โรงพยาบาลมุกอินเตอร์พุ่นแหละ พี่น้องเอ้ย อ่าเพราะว่าเบาหวานขึ้นตาเพิ่นแฮง เนาะไปกวดอยู่ทางฝั่งลาวนี่ก็มันหลายหม้องเลยแต่ว่ามัน ยังเอาบ่อยู่พี่น้องเอ้ยยา ให้มากินก็ยังคือเก่าซั่นตาฟางเนาะขึ้นตาแล้วเป็นแฮงแล้วพี่น้องเอ้ย อ่าก็เลยสิพาเพิ่นไปกวดอยู่มุกดาหารเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ อ่ามื้ออื่นก็สิเดินทางไปพุ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็เลย ย้านบ่ว่างบัดนี้โอ้ย จักสิเฮ็ดได้ใด ก็มีแต่เดี๋ยวสิเอาบิลไว้ให้ทางไอ้แก้วก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าน้องโบเพิ่นก็บ่อยู่ว่าซั่นเนาะโทรหาเพิ่นก็ไปเข้าไปซื้อแนวกิน อ่าอยู่พู้พี่น้องเอ้ยอยู่บ้านแก้งเฮดพู้ เนาะเข้าในเมืองพู้นแหละพี่น้องเอ้ยไปซื้อแนวคบแนวกินว่าซั่น อ่าบ่เจอจ้อยพี่น้องเอ้ย อืมเจอแต่ไอ้แก้ว <laughs> เพิ่นมานับเบิ่งไม้พี่น้องเอ้ย โอ้สบายดีเด้อไอ้แก้วเด้อ
สบายดี
เป็นได้ไม้เฮา ขาดตกบกพร่องตัวใดอยู่บ่
นี่ขาดแต่สิยัวแหละ
โอ้เดี๋ยวขออนุญาตเด้อพี่น้องเอ้ย
โดยโดย
อ่าขาดสีงัวบ่
โดย
ประมาณจักเส้นกว่า
สิบเซน
อืม แต่ว่าตัวนี้ก็มันมันบ่งามเนาะ
โดยมันบ่งามทั้งมันสั่นพร้อม
เออมันสั่นพร้อม
โดย
อ่าๆพี่น้องเอ้ยตัวกบนี่เด้อซะ
ตัวก็กับไม่เป็นไม้ขาวมัน
ตัวตัวเรา เป็นไม้ข้าว
ไม้ขาวเป๊ะๆละ
อืม เอ้าแสดงว่าเป็นลมก็ยังบ่มีเด้นี่เนาะ
เอาไม้สลาเลย
มาเชล่าเนาะลืมลืมลืมเออ
โดย เอาไม้สลามาพร้อมกับสังกะสีเลย
เออ อ่าๆๆๆ โอเคพี่น้องเอ้ย อืม ตัวนี้นี่กบไว้เรียบร้อยเนาะแต่ว่าสร้างเพิ่นก็ ไปเฮ็ดเรือนน้องไอเดีย อ่าพี่น้องเนาะ โอ้เกี่ยวหญ้า <laughs> อืม บ่มีไผมื้อนี้เนาะสมอยจ้อยจิตพี่น้องเอ้ย
โดย
พอดีทั้งน้องบูเพิ่นก็ บ่อยู่ พ่อเพิ่นก็จักสิได้ไปไสบุพี่น้องเนาะ
ไปเลื่อยไม้บ่
อืมสงสัยพี่น้องเอ้ย จะสิไปเลื่อยไม้บ่เลื่อยไม้ก็ไปเลี้ยงงัวนี่แหละ
โดย
เพราะเพิ่นรับเลี้ยงงัวรับจ้างอยู่ อืมตัวไฟนี่เนาะป้าพี่น้องเอ้ย
โดยโดย อันนี้มุงไผ
แม่น
<laughs>
เพราะว่าหาสังกะโต
ยันยันยันฝนตกพรำแม่นบ่
สังกะสีมันแนวมาครอบไว้อยู่อันนี้
มุงไว้
อันตรายอยู่เด้ออันนี้นะ บ่อยู่ดอกส่ำนี้ต้องหาแนวมาครอบใหม่แหละ
โดยต้องเอาสังกะสีเนาะ
อ่า แม่นแม่นแม่นบ่อยู่ส่ำนี้ พี่น้องเอ้ย ฝนตกมานี่ก็เรียบร้อยแล้วไฟช็อตแล้วเด้อ อ๋อต้องหาเดี๋ยวผ้ายางมาคลุมไว้
แม่นเอาพยางปกไว้ก็ดีเดะ
แม่น อันตัวนี้นี่อันน่ะ อ่าทำไม้มาครบแล้ว ประมาณจักมื้อแล้วอ้าย
ประมาณ สี่มื้อ
อื
เรียบร้อยทั้งมุง
ม
สี่มื้อน่าจะแล้วหมดทั้งมุง
อืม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  อืมโอเคพี่น้องเอ้ยสี่มื้อ เอ่อเอา ก็จั่งว่ากันเนาะพี่น้องเนาะ ใส่ไม้สลกเชื้อราเรียบร้อยเนาะสี่มื้อนี่เนาะ
โดยโดยสี่มื้อใส่ไม้สลาเรียบร้อย
อืม ตัวนี้นี่ใส่น็อตได้พี่น้องเอ้ยอ่าน็อตจับเอา
โดย
น็อตก็แน่นอยู่เนาะ
โดย
อืม แต่ส่วนหลายบางนี่เอาเหล็กกอดเอาก็มี เนี่ยน็อตใส่เอาพี่น้องเอ้ยเนาะ บ่มีไผอยู่เลยมื้อนี้มิดอ่อนซอน พี่น้องเอ้ย อ่า ไปพี่น้องเอ้ยมีแต่ว่าอัน อ่ากะซั้นมื้ออื่น อ้ายเข้ามาอยู่บ่มื้ออื่นนี่
ก็เข้ามาอยู่
โดยถ้าเพราะนั้นถ้าถ้าบอกถ้าบอกทาง เพิ่นนี่เนาะอ่าไม้
โดยโดย
อืมมื้ออื่นเพิ่นสิเข้ามาส่งเพราะว่ามื้อนี้รถเพิ่นเพว่าซั่นพี่น้องเอ้ย
โดย
นี่แหละ
โดย
เงินคำก็เราจ่ายเรียบร้อยแล้ว
โดยโดยบ่เป็นหยังสิ
อ่า
มาสิกวดตามใบบิลนี่แหละ
แม่นล้านเจ็ดแสน
โดย
อ่ามันมีอย่างเดียวหนึ่งดอกเนาะ
โดย โดย
หน้าอันน่ะ หน้าสิบสอง
โดยสิบโต
ยาวห้าเมตรสิบโต
โดย
อืมล้วนๆเพียวๆเลยพี่น้องนี่ อ่าไม้งามๆเลยเพราะว่าชื่ออยู่ในห้างเด้
หนึ่งล้านเจ็ดแสน โดย
อ่านี่แหละหนึ่งล้านเจ็ดแสนกีบของพี่น้องเนาะ ตัวหนึ่งก็แสนเจ็ด
โดย
ตัวหนึ่ง อ่าแพงพี่น้องไม้เดี๋ยวนี้ อ่า น้ำเมือกน้ำมันมันก็แพงเนาะพี่น้องเนาะ อ่า แต่ว่าไม้มันงามพี่น้องเอ้ยอันนี้ก็มีทั้งตัวงามตัวขี้ร้าย เพราะว่าเพิ่นเพิ่นซอยมาแล้วก็เว้าง่ายก็คือ อ่าเพิ่นก็บ่อยากถิ้มไม้หั้นแหละเนาะ
โดย
มันพอดำพอดีนะพี่น้องเอ้ยบางทีก็คิดเห็นใจอยู่
เก่าเลยล่ะ
บางทีก็แบบว่า
แบบ แบบคือมันเป็นอันนี้เนาะ
อ่าน้ำเมือกน้ำมันเพิ่นเนาะ
แม่นละ
อ่า
เป็นเป็น
อ่าน้ำเมือกน้ำมันเพิ่นซอยมา ค่ารถค่าลางแก่พี่น้องเอ้ยบ่ยากบ่คือซื้อในห้าง
โดย
อ่าแรกๆก็เห็นว่ามันถูกราคามันถูกก็เลย ก็เลยน่ะ ให้เพิ่นเอามาพี่น้องเอ้ยปกติก็ เคยสั่งมาอยู่แต่ว่ามันก็ บ่ได้ถึงขั้นว่ามันมันขี้ร้ายขี้เหร่ปานใด ก็พอได้อยู่พี่น้องเนาะ อืมแต่อันนี้มันก็ อ่ามันจะจงๆหรือว่าเป็น
เนาะ ตัวนี้ตัวนี้ ว่าตัวนี้บ่เพิ่นปาดมาใหม่เนาะหาเฮาว่าหาโต
อืม ห้าตัวบ่
โดย
อืม คือสิแม่นอยู่
หาโต หาโต
โอ้มันยังน่ะบุเลย
<laughs> บ่ป่าเลย
โอ้
<laughs> รถ
<laughs> ลึกแท้ บุไปเลยพี่น้องเอ้ย ดึกอีหลีนี่แน่นอนอีหลีเนาะ ว้าวหมุนป้าอ้าไปเลย <laughs> จะเรียกงัวบ่นาง ว้าหลายแท้งัวเจ้า
<laughs>
บ่ขายบ่จักโต <laughs> เออพี่น้องเอ้ยงัวหลายขนาดเลย อืม
ยับ <laughs> หาโตหกแสน
เรียบร้อย มีแต่ว่าตัวนี้ก็กบคือกันแหละเนาะ
โดยครบหมดแล้ว
อืมกบบ่เลยแล้วเพราะว่ามันได้กบมันได้อันนี้เดี๋ยวพี่น้องเอ้ยเนาะกระเทินละ อ่า นั่นได้ขึ้นเรียบร้อย อืมพี่น้องเอ้ยยังยังตัวนี้บัดนี้เนาะไม้อันน่ะอ่าลงแซกลงมานี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
โดย เอา เห็นเอามาเต็มอีกสิบตัวถือว่าพอมาเลย
อืมครบบ่เลยบัดนี้เนาะ
โดยครบมาเลยตามใบบินครบครบมาเลยถือว่าพอมุงมุงได้บัด
อืม พร้อมมุงไว้เลยเนาะ
โดย
ขึ้นนี่ประมาณจักมื้อแล้วนี่เฉพาะแต่ขึ้นแต่โค้งนี่บ่เกี่ยวกับหลัง
ขึ้นโค้งนี่ มือเดียวก็แล้ว
มื้อเดียวก็แล้ว
โดย
อ๋อ
มันเลมันแนวขาดมีแต่ วางซีญัวแล้วก็ตอกแปเท่านั้น
อาๆ
ตัวตัวมันเวียกนั่นสารตะบิดมาแล้วมาเลย
อื
วางอันนี้ตัดวางใส่วางใส่ก็ตอกแปย้ายขึ้นมาเลย
ม อืมๆว่าใส่มื้อหนึ่งมื้อต่อมาแล้วเอาสังกะสีมาใส่ด้วยนะบ่แล้วก็เนาะ
จบเลยมือเดียวทั้ง โดย โดย
อา
มันต้องยิงไม้ชะละก่อนมือเป็นมือที่สาม
อ่ายิงมาเสียแล้ว เออโอเคโอเค
เป็นมือที่สามสามจะได้มุง
อ่าแต่มันต้องมาพร้อมกันนะพี่น้องเอ้ย
โดยมาพร้อมกัน
สังกะสีกับไม้เซลล่าไม้เซลล่าใช้จักแผ่นจักจักจักตับคิดว่า ลองคำนวณเบิ่งแล้วบ่เดี๋ยวลองลองคำนวณเบิ่งดู พี่น้องเอ้ยเนาะ
หลายตอนเบิ่งเด้อ
อืมเพราะมันบ่สูงปานใดเดะช่วงมันบ่สูงตัวนี้
ตัวนี้ ไหลตัวนี้สี่ สาว สาวแผ่นก็สี่ตับ ห้า หนึ่งสอง สี่ ห้าแผ่น เอาประมาณ หกตับน่าจะพออยู่
อืม
หกตับ
หกตับเนาะ
โดย
โอเคพอเป็นหยังเดียวอันนั้นอ้ายไล่เบิ่งคักๆก่อนก็ได้
โดย
บัดเพื่อขึ้นอันน่ะตีใช้มันไม้ครบเบิดแล้วก็จั่ง
โดย
แทกเบิ่งคักๆก่อนก็ได้
เทเทมือคักบางเทื่ออันนั้นเฮาเฮาไล่นั่นนี่ยังบ่บ่ฮู้คัก
แม่น มันบ่เป๊ะเนาะ
โดย
อืมต้องแทกเบิ่งคักๆอืม
เฮาต้องแทกแทกมือรายละเอียดบ่แหละจังรู้จักว่าสิออกจากตับ
โดย
บางเทื่อมันก็เทินแผ่นหนึ่งก็มันก็บ่ได้มันต้องเป็นเจ็ดตับแหละ
แม่น
เพิ่นบ่ขายเด้ถ้าแผ่นอะไร
อ่า มันจะแกะเอาก็
โดย
อ่าเพิ่นบ่ขายเนาะ
โดย
หากบางหม้องก็ได้อยู่
ได้เนาะ
ได้ได้บางหม้องก็แกะเอาก็ได้คือกันนะ
โดย
ได้อยู่
นับนับเป็นแผ่นเอาเลยเนาะมันสบายมันจัง
แม่นเป็นแผ่นก็ได้เลย
เอามาหลายมันก็เหลือๆซื่อๆเด้อ
แม่นเพราะว่าเพิ่นเพิ่น อ่าเพิ่นบอกบางเทื่อก็เอาแบบเพิ่นไล่เป็นแผ่น
โดย
บางหม้องนะอ่าเพิ่นไล่เป็นแผ่นแผ่นละร้อยห้าสิบบาทหรือว่าแผ่นละร้อยหกสิบก็ว่ากันไปโลดหั้นน่ะ
โดย
เพิ่นไล่ไปนั้นเจ้าสิเอาจักแผ่นก็แล้วแต่เจ้า
เฮาเอามาหลายก็มันเหลือๆก็ถิ่มซื่อๆ
แม่นแม่น
บ่มีไผเฮ็ดหยัง
แม่น อ่าเอาแบบ มันเป๊ะเหมาะสมที่สุดแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
โดยโดย
อืม ตอนนี้เรือนน้องไอเดียก็ จะไปฮอดขั้นตอนใดแล้วอ้ายตอน
ก็ตั้งวงกบเรียบร้อยนี่เหลือเหลือแต่เต็กติดบล็อกแก้ว
อื ม ติดบ่แก้ว
โดย
ติดบ่แก้วขึ้นไปก่อปิดแล้วก็โบกเลยแล้วบื้นนี่เนาะ
โดย โดย
โอ้ไวๆพี่น้องเอ้ย
ถ้าบุกมื้อน่ะน่าจะแล้วอยู่
อืม
ติดบล็อกแก้วกับก่อ
โดยโดยโดย โบกนี่ก็ประมาณจักมื้อฮะ
ก็นอกนอกมื้อหนึ่งในมื้อหนึ่งเท่านั้นแหละ
นอกโอ้สองมื้อเลย
<laughs>
อ่า
เพราะว่ามันหลายคนนี่
โดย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 
อยู่ มันก็ถือผู้หนึ่งไล่ผู้หนึ่งสองแผงต่อมื้อเช้าแผงแลงแผงน่าจะได้นะ
อื ม
มันก็ ธรรมดาอยู่
อืมอืมอืมเพราะเรือนมันน้อยเนาะ
โดย
มันบ่ใหญ่ปานใดพี่น้องเอ้ย ก็ดีแล้วแหละแล้วไวก็สิได้ให้น้องเพิ่น ได้อยู่ไวๆพี่น้องเอ้ยอยู่กระตูบน้อยนั่นก็เวลาฝนตกฝนรินมันก็รั่ว ลำบากอยู่ อ่า เงียบเชียบมื้อนี้ก็มารอไม้ได้พี่น้องเอ้ยบ่เตียงก็ได้ รอไม้บัดไม้ยังบ่มาจักเทื่อโอ้ย แล้วกันบัดนี้ พอดีมื้ออื่นก็สิไปมุก พาแม่เฒ่าไปกวดก่อนพยาธิก่อน เดี๋ยวสิให้อ้ายแก้วนั่นแหละเนาะถ้ารับไม้เพิ่นมาพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
โดย
อ่าเงินคำก็จ่ายได้เรียบร้อยแล้วดอกมีแต่ให้ อ่านับเบิ่ง แล้วก็บอกบอกทางเพิ่นมาหั้นนะ
โดย
อ่า ว่าลงหม้องใดหม้องใดแล้ว นับเบิ่งว่ามันครบบ่จำนวนสิบตัวครบแล้วก็ลุยเลย อ่า ให้เพิ่นกบเพิ่นหยังไว้ อ่าแล้วก็ อ่าแล้วเฮือตัวเฮือนน้องไอเดียโบกแล้วก็ยังมา ต่อตัวนี้เลย
โดยโดย
อ่า พี่น้องเอ้ย แต่ก็เฮือนน้องเข็มอีกเนาะ
โดย
อืมหนึ่งสองหม่องสองสามบอน คือน้องยืนอีกพี่น้องเอ้ยหลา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 ย งานเข้าหลายช่วงนี้ ก็ใครอยู่ลูกน้องมาหลายเลยเนาะ
โดย
หกเจ็ดคนแปดคนแหละพี่น้องเอ้ยรวมทั้งเบิดก็ถือว่าไวเติบอยู่พอสมควร อ่า แต่ก่อนทั้งสามสี่ห้าคนก็มันช้าแหน่หน่อยหนึง เพิ่นขุดที่หยังซั่นน่ะเพิ่นสินอนบ่
เพิ่นว่าจะเฮ็ดบ่อนอ่างเลี้ยงปลา ขุดแล้วสิเอาแพยางปูเลยเอาปลามาปล่อยเพิ่นว่า
ไผสิเลี้ยง
น้องโบ
โอ้ บ่อันนี้เนี่ยตัวนี้ใกล้หินบล็อกนี่สิปลุกนอนบ่น่ะ
โอ้ ตัวนี้ บ่อนพ่อเพิ่นสิมานอนเผาเครื่องเข้าของเพิ่นว่า
นอนเผาเครื่อง เออซั่นก็สั่งปูนสั่งหยังมาแล้วนี่เนาะ
โดย
บัดก่อนี่
เพิ่นสิเอา เอาเอาเตียงมามาใส่แล้วนอนเลยเพิ่นว่า
อืม อืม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  เอาพี่น้องเอ้ย จังว่ากันบัดนี้มีแต่ว่ากลับไปพุ่นเนาะบัดนี้น้อยเนาะ
โดยโดย
ไปขึ้นน้องไอเดียต่อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยบ่เตียงก็ อ่าสิกลับไปเบิ่งพุ่นแหละจักเล็กจักน้อยเนาะ อ่ามื้อนี้ก็บ่สิมาถ้ารับรอไม้ก็รอเก้อพี่น้องเอ้ยบ่มาจักเทื่อ ก็บ่เป็นหยังเดี๋ยวเราอ่าสิกลับไป อ่าต่อเฮือนน้องไอเดียพ่อแม่พี่น้องเอ้ยนี่ก็ เลื่อนไปเป็นมื้ออื่นแหละเดี๋ยวให้ไอ้แก้วเพิ่นรอรับเอา ไปพี่น้องเอ้ยก็เดินทางกลับบัดนี้เนาะอ่ะไปไอ้แก้วไปเดินทางกลับบัดนี้โดยสบายดีมีแต่มื้ออื่นเนาะ
โดยโดยสบายดี โดยโดย
อ่าพี่น้องเอ้ยมาขอไม้นี่ ถ้าให้อ้ายเพิ่นรับเอาพี่น้องเอ้ย เออก็มีสังกะสีเรือก็เก็บมาตอกแค่นี้เด้อนี่เด้อ
โดยโดย
ก็มันเรือตัดออกนะพี่น้องเอ้ยมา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 ห่อไปนี่ แต่มันจะมันช็อตนี่อันตรายเด้อนี่ พี่น้องเอ้ย ไปบัดนี้พี่น้องเอ้ยกลับก่อนเด้ออ่าต้องขอขอบคุญขอบคุณเนาะทางผู้ใหญ่ใจดีพี่น้องเอ้ยเพิ่นที่ฝากเงินมาให้ผ่านทางช่องทางอ่าน้องมุกดาวัน เนาะไว้ให้ซื้อไม้ซื้อตอกพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็คือลุงหมอเพิ่นอยู่ทางประเทศไทยเนาะก็ขอให้ลุงเพิ่นอยู่ดีมีแรงสุขภาพ ร่างกายแข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งปวงเด้อลุงช่วยมาส่ำใดก็ขอให้ไหลกลับคืนหาลุงร้อยเท่าพันเท่าสาธุเนาะนอนหลับก็ขอให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นก็ขอให้ได้เงินแสนเด้อแบนมือมาก็ขอให้ได้แก้วมานิโสดโทษให้อย่าให้มาพานมารให้ก็อย่าให้มาเบียดและขี้เกียจจังไรก็อย่าให้มาใกล้เจ้าเด้อบ่ว่าสิธุรกิจการงานหยังก็ขอให้เจริญเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานตลอดปีและตลอดไปปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สมความมุ่งมา่ปรารถนาทุกสิ่งทุกประการด้วยเถิดสาธุเนาะเอาสำหรับมื้อนี้ไปก่อนแล้วผมให้พี่น้องเอ้ยไปพบไปพ้อกันมื้อหน้ามื้อในอีกเนาะบืนพี่น้องเอ้ยฝากพ่อแม่พี่น้องติดตามนำกันบ่เตรียมสิข้ามไปประเทศไทย นะก็ไปหลายคนอยู่รอบนี้น่าจะสาวไปเพิ่นแล้วก็ป้าบุญไม่เท่าเนาะพี่น้องเอ้ยบางทีก็น่าจะเอาน้องบิวลี่ไปนํพี่น้องอ่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะก็รอติดตามครับ อ่าชมนำกันพี่น้องเอ้ยว่าสิเป็นจังใดไปรอบนี้ ไปสำหรับมื้อนี้ไปก่อนแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะหิวข้าวหิวน้ำบ่เว้าก็เริ่มลิ้นพันกันแล้วพี่น้องเอ้ยบัดนี้ก็ได้โอ้ยเมื่อยเมื่อย ไปพี่น้องเอ้ยสำบายดีพี่น้องเบิดสุขุทุกคนบ๊ายบายเนาะพี่น้องเนาะ